วันนี้พาทุกคนมาดูเผือกนะครับ เนื้อที่ประมาณ สี่สิบ ตารางครับ เผือกทั้งหมดประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ต้นครับ เผือกชุดนี้นะครับได้มาจากศรีสะเกษนะครับ แล้วก็นำมาปลูกที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่อำเภอบ้านฝางนะครับ อยู่ที่บ้านโคกศรีครับ เป็นการทดลองปลูกเผือกครั้งแรกครับในพื้นที่ เนื่องจากบริเวณนี้นะครับ เท่าที่ดูแล้วก็ติดตามในพื้นที่ สอบถามจากหลายๆท่านครับหมู่บ้านใกล้ๆนะครับ ยังไม่มีใครปลูกนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นอ้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็มาถางนะครับ พื้นที่จะรกแบบนี้เลยนะครับ ตอนที่มาทีแรกนะครับ มาทีแรกเมื่อวานนะครับ มาถึงเมื่อวาน เมื่อวานวันที่ยี่สิบห้านะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาพื้นที่ก็จะเป็นรกๆนะครับ พอมาถึงนะครับ มาถึงก็ได้ทำการถาง โดยใช้ จอบนะครับ ใช้จอบ ครับ เป็นจอบอันนี้ครับ จอบอันเดียวนะครับ ใช้จอบอันเดียวนะครับ ทั้งขุดทั้งถาง ก็ รอดูนะครับว่า ผลผลิตนะครับจะจะได้ เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยมีเผือกชุดก่อนนะครับ ที่ปลูกไว้มุมนู้นนะครับ ประมาณสักยี่สิบนะครับ ที่มาปลูกไว้ก่อนนะครับ ก็ดู ดู สวยดีนะครับ ดูสวยดีนะครับ ขึ้น มีการแตกหน่อด้วยนะครับ ก็แบก แบ่งหน่อออกมาบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น เผือกชุดก่อนนะครับ ที่มาปลูก จะประมาณสักยี่สิบหรือสามสิบต้นนะครับ ตัวนี้ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเผือกนำมาจากทางพัทยานะครับ ที่พัทยาอยู่ที่พัทยาผมปลูกเผือกไว้อยู่ประมาณสักหกสิบต้นนะครับ แล้วก็แตก แตกหน่อออกมานะครับ ก็เลยนำมาปลูกที่ ขอนแก่นดูครับ ว่าจะได้ผลดียังไงหรือเปล่านะครับ อันนี้คอยติดตามดูนะครับเดี๋ยวจะมาอัพ ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนการปลูกนะครับ อันนี้เนื่องด้วยเผือกเดินทางมาไกลนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ถอนเสร็จครับ ถอนวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ถอนเสร็จแล้วก็ นำมาวันที่ยี่สิบห้านะมาถึง ก็ได้ถางป่าแล้วก็ปลูก ครับ อาจจะดูใบเหลืองนะครับ แต่ก็ฟื้นตัวแล้วนะครับ เนื่องเมื่อคืนฝนตก นะครับ มีน้ำขังพอดีเลยนะครับ ไม่ได้รองพื้น ไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับ พื้นดินธรรมชาติ ครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลย ก็จะเป็นป่าแบบนี้ที่มาทีแรกนะครับ หลังจากนั้นก็มาขุด ถางป่าก่อนนะครับ แล้วก็ขุดหลุมเลยนะครับ ดินไม่ได้พรวนนะครับ ก็จะอาศัยในส่วนของการใส่ปุ๋ย บำรุงเอานะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผือก โตหรือติดยังไงนะครับ สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง หรือสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ